สัญญาณค่อนข้างจะมีปัญหาครับ สัญญาณค่อนข้างจะมีปัญหา เนื่องจาก ฝนฟ้าอากาศไม่ค่อยดีครับ นี่ครับ โรงเรือนรองรับนักท่องเที่ยวในการขึ้นช้างลงช้างในการให้บริการครับ นี่คือ ช่องทางการขึ้นช้างลงช้างครับ ตอนเช้าก็ ควานก็เอาช้างออกไปผูก ข้างนอก ลมแรงครับตอนนี้ฐาน ซุ้มบางซุ้มก็ต้องเก็บเข้าครับเพราะว่า บางวันก็ลมแรงนะครับพัด พา เอียงคว่ำ นะครับ อันนี้ก็ ที่ขึ้นช้างลงช้างอันเล็กครับ ทุกอย่างความสะอาดก็ยังดูอยู่คงไว้ซึ่งธรรมชาติครับ รายการ9ครับ อายุแค่6 เดือนครับโตเร็วครับสูงยาวงาโผล่แล้วครับ งาโผล่มาแล้ว ไม่ทราบว่าจะเป็นขนายหรือเป็นงา ก็ ต้องรอลุ้นกันต่อไปครับ แต่ก็ยังชื่นใจครับ งาหรือขนายก็ออกมาโผล่มาเร็วมากครับ นี่คุณแม่ครับ สูงใหญ่ครับ นี่พังออกัสครับ ห่างกันคนละเดือนครับ นี่เกิดสิงหา อีกเชือกหนึ่งกันยาครับ ออกัสนะครับ ภาษาอังกฤษก็ภาษาไทยก็แปลว่าเดือนสิงหาคมครับ กันเก้าก็กันยายนครับ จำง่ายๆครับ นี่ครับ คุณแม่ปุ๊กลุกครับ น้อง เอา นั่นผ่านพูดแล้วห้างไม่ได้มาแล้วลูกอะไรครบมาแล้วห้างนอนได้อะไรคืนห้างพื้นมาได้มาแล้วคอยหลักทอดห้างแล้วนะอยู่เรียงกับธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติเอาตัวรอดได้นะลูกมาแล้วอีกครบมั่งไม้แล้วเอานี่อันนี้เป็นชุดดั้งเดิมของเก่าโบราณนับร้อยปีเลยนะครับ นี่ครับ เคลือบน้ำมันงาเคลือบด้วยขี้ชันเรียบร้อยนะครับ สานหวาย ถักหวาย ของจริงครับของแท้เลยครับ ของเก่าแต่ดั้งเดิมแต่โบราณเลยครับ มากด้วยคุณค่าครับ ดูครับทำด้วยไม้ไผ่ทำด้วยหวายนะครับทำด้วยใบหญ้าคานะครับ อย่างสวยเลยครับ การถักฝีมือครับของคนโบราณครับ ดูครับ หวายเอามาเหลา มาเก็บมุมเก็บเหลี่ยม แล้วก็ค่อยเข้าถักครับ งานครับ งานละเอียดสุดยอดครับ หาดูได้ยากครับ หาชมได้ยากครับ ที่นี่มีไว้ให้ได้ศึกษาเป็นความรู้ครับ อันนี้ก็สองช้างครับ เวลาช้างไม่สบาย เวลาช้างเจ็บเท้า เจ็บขา เจ็บมืออะไรที่จับดูลำบากก็ต้องเอามาล็อกครับ เอามาล็อก เอามาผูกขาเพื่อที่จะรักษาครับ ช้างบางเชือก ก็จับต้องดูยากครับ จับขา จับฝ่าเท้า จับหูอะไรดูก็ต้องเข้าครับ หรือบางทีก็ช่วยล็อกผสมช้างครับ ประคองไม่ให้ช้างดิ้นนะครับ ตัวที่มีความพร้อมครับ ตัวที่เป็นสัตว์ตกเมือกครับ ต้องมีครับต้องอยู่กับความจริงครับที่ว่าไม่ใช้โซ่ไม่ใช้ ตะขอไม่ล็อกช้างเป็นไปไม่ได้ครับ ทุกคนไม่กล้าสาบานครับแต่พูดได้แต่ไม่กล้าสาบานครับ กลัวจะฟ้าผ่าเอาครับ เพราะเบื้องหลัง ทุกปางต้องมีครับ แต่พยายามปิดบังซ่อนเร้น เพื่อ เอาความน่ารักมาเป็นจุดขายครับ แต่ของเราคือเราแสดงจริงครับ เราเปิดเผยได้ครับเปิดออกยืดออกได้ครับ นี่หน้าป้ายนี้เป็นเอกลักษณ์อนุสรณ์ไว้ตรงนี้ที่นุ่มก็คือ ที่ฝัง น้องพลายซีวิวครับที่คลอดมาได้2 วัน 1 คืน ก็ได้เสียชีวิตเนื่องจากเกิดก่อนกำหนดสายสะดือยาวเกินนะครับ สายสะดือยาวเกิน ใหญ่ไม่หดนะครับ แล้วก็ดึกๆก็ แม่ก็ ดึง จนเสียเลือดเยอะแล้วก็สิ้นลมครับ นี่ฝั่งป่าตองครับ บรรยากาศยังคงไว้เหมือนเดิมครับ ดูครับ เส้นทางการ อยู่อาศัยของช้างครับการเดินช้างอะไรครับนี่สวนยาง เดินใต้ร่มไม้ ใต้ร่มยางพาราครับ ป่าเขาครับ ธรรมชาติครับกาตอนเช้านะครับ ชื่นใจครับ ได้มาสัมผัส ได้มาสูดดมอากาศบริสุทธิ์ ตอนเช้าๆที่บ้านของเราเองครับ ตอนนี้ก็แยกย้ายกันทำมาหากินครับ ก็กลับไปอยู่บ้านเกิดที่พังงาบ้างครับแยกย้ายกันทำธุรกิจไม้ยางพารา ส่วนหนึ่งก็อยู่ดูแลช้างพ่อกับแม่ก็ดูแลอยู่ที่บ้าน หลังนี้หลังใหญ่ครับที่ภูเก็ตครับ ก็ โชคดีครับที่ เราได้ ลดภาระ เรื่องค่าใช้จ่ายค่า เช่าซื้อค่าเช่าที่ในการ ทำปางช้างครับ เพราะมิฉะนั้นเนี่ย แต่ละเดือนเนี่ยหลายแสนครับ แต่นี่โชคดีมันเป็น บ้านของเราที่ดินที่อยู่อาศัยของเราเองครับไม่ต้องเช่าซื้อใครครับ นะครับรับภาระก็คืออาหารช้างควานช้างแล้วก็ค่าน้ำค่าไฟครับ จิปาถะทั่วไปครับแต่ถ้าเกิดว่า มี ค่าเช่าที่ ในการอยู่อาศัยของช้างด้วยเนี่ย น่าจะไปไม่รอดครับ น่าจะไปไม่รอด หรือว่า ก็ต้องเพิ่มภาระดิ้นรนหนักกันไปครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้สร้างอะไรเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่า ทุกคนก็ต้อง เอาชีวิต ให้รอดนะครับ ไม่สร้างเพิ่ม ไม่สร้างหนี้สินเพิ่มนะครับ ไม่สร้างภาระ มาเพิ่มนะครับ อยู่ประคอง จนกว่าจะพ้นวิกฤตเลวร้ายที่สุด ในชีวิตของเราครับ แต่ในการซ่อมแซมเล็กๆน้อยๆการปลูกดอกไม้การเพิ่มเติมการดูแลสวนดูแลบ้านก็ต้อง มีเป็นธรรมดาครับ ดูครับ หน้าฝนมาก็ ดินชุ่มชื้นก็ต้องปลูกต้นไม้ปลูกดอกไม้เพิ่มเติม เพราะมันเป็นปกติสุขของ บ้าน ของพวกเราครับ มีทั้งผักสวนครัว มีทั้งต้นกล้วย ดูครับ นี่ครับเซชั่นทริปไลน์ครับ ลงทุนหลัก5 ล้าน 10 ล้านเนี่ยครับดูอยากให้ดู ธุรกิจใหญ่ธุรกิจเล็กก็ต้องหยุดชะงักหมดครับเพราะว่าพิษโควิดครับ ด้านล่างครับ อาณาจักร ไปไหนนั่น ไปดูช้าง ไปดูที่ไหน
ใช่
ใต้ตั้งนะ เนี่ยครับแยกย้ายกันไปดูช้างครับตอนเช้าครับควานครับดูครับอุปกรณ์เครื่องมือพร้อมครับ สองเฒ่าสองแก่ทำกับข้าวครับ ข้างบ้านก็มีพริกนะครับผักสวนครัวผักใบมะกรูดเยอะแยะมากมายครับ ที่เราไม่ต้องซื้อนะครับ ครับ ที่ปางช้างกมลาภูเก็ตครับ บ้านที่แสนอบอุ่นของพวกเราครับผม โน่นครับ ไอหมาตัวน้อยนะครับ ก็คิดว่า นักท่องเที่ยวเข้ามาปกติ ทุกสิ่งทุกอย่างกลับคืนสู่ภาวะปกติแล้ว ก็ ฟื้นฟูไม่ยากครับ ฟื้นฟูไม่ยาก ฟื้นฟูแค่ 10% ก็โอเคแล้วครับ เพราะว่า ไม่มีอะไร ที่ต้องหนักใจครับ ทุกอย่างก็ยังอยู่ ปกติครับ ห้องน้ำครับ สระอาบน้ำ ช้าง ผักสวนครัวปลูกไว้เยอะครับ ผมปลูกไว้เยอะ อันนี้ก็เป็น ต้นมะม่วงหิมพานต์ครับ ยอดสามารถเก็บไปกิน กับแกงกับขนมจีนได้ครับ มีต้นข่า ตะไคร้ขิง นี่ต้นตะลิงติงครับ ตะลิงปิง ลูกสามารถเอาไป ต้ม หรือแกงส้มก็ได้ครับ นี่ครับ การอยู่รอดนะครับ การเอาวิถีชีวิต ของคนบ้านๆมาใช้ครับ นี่ข่าครับข่า มาต้มข่าไก่ได้นะครับ นี่หน่อไม้ครับ นี่ครับ นี่ต้นดาหลาครับ ก็ภาวนาให้ ควบคุมสถานการณ์โควิด -19 ได้เร็วๆครับ แต่ถ้ายังควบคุมไม่ได้ก็ หนทางทำมาหากินก็ ต้อง เปลี่ยนวิธีอยู่เรื่อยครับตอนนี้ ก็ พวกเราก็ได้ ทำธุรกิจไม้ยางอยู่ครับ ทำธุรกิจไม้ยางอยู่ นะครับ เพื่อเป็นการ หลีกเลี่ยง เชื้อโรคร้ายครับเพราะว่าอยู่แต่ในป่า แล้วก็ ช้างก็ได้เลี้ยง อาหารช้างก็ไม่ต้องซื้อครับแต่ถ้าอยู่ตรงนี้รอให้หมดโควิดเร็วๆนะครับ ก็ไม่รู้เมื่อไหร่มันก็จะหมดนะครับช้าง20กว่าเชือก หญ้าต้นสับปะรดก็ต้องซื้อนะครับ ทุกอย่างต้องซื้อหมดซื้อขึ้นมาที่ปางนะครับ เพื่อรอนักท่องเที่ยว ซึ่งความหวังลมๆแล้งๆก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะมาแต่คิดถึงรายจ่ายแต่ละวัน หลักหมื่นครับ หลักหมื่น หลักหมื่นแล้วนักท่องเที่ยวมากระปิดกระปรอยนะครับประปราย นะครับอย่างน้อยรายจ่ายเดือนละ 300,000 400,000 ต้องมีครับถ้าเกิดว่าเรารอนักท่องเที่ยวอยู่ ที่นี่ครับ เพราะฉะนั้นปุ๊บไม่ต้องรอครับเอาน้ำบ่อใกล้ก่อนครับไม่ต้องหวังน้ำบ่อหน้าครับ ความพร้อมมีเมื่อไหร่ เหตุการณ์บ้านเมืองเข้าสู่ปกติสุขเมื่อไหร่ ก็ไม่ยากครับแต่ถ้าเรารอความหวังลมๆแล้งๆอยู่ตรงนี้นะครับ รายจ่ายแต่ละเดือนนี่คือ 500,000 ตั้งไว้เลยครับ ค่าเงินเดือนควานช้าง ค่าอาหารช้าง ค่าน้ำค่าไฟนะครับ ค่าสึกหรอรถ จิปาถะครับก็ไม่ต่ำกว่า 500,000 ครับ นี่ครับต้นยอดกฐินครับปลูกไว้ เนี่ยเด็ดยอดไปกินกับข้าวได้เลยครับกินขนมจีนได้เลยครับ นี่ต้นบอนครับ หัวมันอยู่ในดินครับต้องขุดมาครับ เป็นเผือกครับ เป็นต้นเผือก ภาษา กลางเรียกว่าเผือกครับ มันสำปะหลังมีครับ ถ้าไม่เลือกกินก็ไม่อดครับ พอกิน หรือไม่พอกินก็ต้องดิ้นรนกันครับช่วงนี้ครับนักสู้ชีวิตของแท้ครับ ความหวังสักวันหนึ่ง พรุ่งนี้มะรืนนี้นะครับหรืออาจจะ วันถัดๆไปอาจจะ ความหวังก็คืออาจจะมีนักท่องเที่ยวมานั่ง ถ่ายรูป ตรงนี้ณจุดนี้ เหมือนเดิมครับ บรรยากาศแบบนี้นะครับ ทุกคนรอ เหตุการณ์ปกติ ขอแค่ เหตุการณ์ปกติเท่านั้นครับ เรื่อง การท่องเที่ยวการตลาดไม่ต้องพูดถึงครับ แต่ตอนนี้ขอระงับไว้ก่อนครับเนื่องจากไม่มีความปลอดภัย 100% ครับ อยากจะ ถามว่าถ้าเกิดว่าเราเปิดไปแล้วนะครับ สักวันหนึ่งมี คนในปางของเราควานช้างหรือว่าพนักงานติดโควิดสักคนหนึ่งครับมันก็ติดทั้งปางครับแล้วก็คำถามต่อมา ก็มีอยู่ว่า ถ้า โดนกักตัว ทั้งหมดทั้งปาง ช้างทุกชีวิตใครจะเป็นคนดูแลนะครับ บ้านหลังนี้ใครจะเป็นคนดูแลนะครับ เพราะงั้นปัญหาที่เกิดขึ้นคือปัญหาใหญ่เพราะงั้นตัดไฟแต่ต้นลมก็ยังไม่ เปิดให้บริการนักท่องเที่ยวครับ แล้วก็เลือกทำอาชีพอื่นก่อนครับ ตอนนี้ทางช่าง คนที่มีความสามารถเกี่ยวกับ ช่าง ก่อสร้าง ก็ไปรับเหมาก่อสร้างครับ เดือนหนึ่งก็ เหมาเป็นหลังๆไปครับ ตอนนี้ก็ บอกแล้วครับใครมีวิชา ใครเคยลำบากก่อนหน้านี้นะครับก็ได้เปรียบคนอื่นครับ เพราะมีวิชาติดตัวมาเยอะครับ ไม่ เสียหายนะครับนี่คือความได้เปรียบของคนยุคนี้ครับยุคโควิดครับ นะครับ พวกเราทำไม้ก็ เราเคยลำบากมาก่อนครับมันก็เลยมองเป็นเรื่องสนุกครับ แต่ว่าถ้าคนไม่เคยทำไปลากไม้ก็ อันตรายเอาชีวิตเข้าเสี่ยงครับ ช้างก็ ไม่รู้ หนักเบาเป็นยังไงครับใส่อย่างเดียวเอาช้างเจ็บ ช้างเล็บหลุดหยุดยาวนะครับ ประสบการณ์ที่ไม่มี ใคร เจอ แต่พวกเราเจอหมดแล้วครับ โอเคครับ อีกไม่นานแล้วครับอีกไม่นานนะครับ คิดว่าอีกไม่นานแล้วครับเร็วๆนี้ครับ เหตุการณ์ ปกตินะครับ โควิดควบคุม ได้ เหตุการณ์บ้านเมือง ลงตัวนะครับทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับเหมือนเดิมครับทุกคนอยู่อย่างมีความหวังนะครับสวัสดีครับ